ใครจะกล้าทำอะ
ผมผมไปเมื่อคนงานมาสิบคนนะ
เฮ้ย เสียเล็ก
รันได้ปุ๊บ
ที่ไหนอ่ะ
ผมออก
มานี่มานี่
เฮ้ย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 สวัสดีป๋าก่อนเฮ้ยสวัสดีป๋าหน่อยนะสวัสดีป๋าหน่อยเนี่ย
เอาแล้วไหนว่ากลับกรุงเทพ
เนอะ
ไม่กลับแล้วเหรอ เอาแล้วอ๋อ
ป๋าเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยน้องๆทุกคนนะครับป๋าหยุนเขาดูแลน้องๆเขาทุกคนแหละ
ตาแดงยังเหรอนี่
เขตอิทธิพลของป๋าเขาป๋าไม่นอนเลย
ไม่กลับเหรออ๋อไอต่ออยู่นี่มันเปลี่ยนไหมเนาะ
เออ
ไอต่อเหลือกอยู่นี่เปลี่ยนไหมเนาะ
เอามันไปไขว้อะไรเขาอีกอะ
ไปไป ไปไป
อยู่นี่
แบ่งไม่ลงตัวอย่างเงี้ย
มันเปลี่ยนไปเนาะ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป
เขาไม่ให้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 มา
แล้วไม่ให้
แล้วเอ้าแล้วใครต่อไม่แต้มเนี่ย
ไง อ่า
เฮ้ยอ้าวใครวะเนี่ย
อ่า อ่า
ใครตอมแต้มเนี่ย
ใครตอมแต้ม
ใครตอมแต้มเนี่ย
พี่โอตีพี่โอตีอ๋อพี่โอตี
พี่โอตีนักเลงนะพี่โอตุยพี่โอตีชอบตุยตุยนะตุยตุย
โอต โอตุ๋ยโอตุ๋ยโอตุ๋ยวะเนี่ยไม่ใช่โอตุ๋ยแล้ว
พี่โอตีว่าพี่โอตีว่าตุยนะ
ป๋าอยู่นะครับ วันนี้ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับ ตั้งแต่เช้า คลิปก่อนหน้านี้ก็เห็นไปแล้วนะครับ
เอ้ยเอ้ย
สายรั่ว
เอาแฟนคลับเอาแฟนคลับหน่อย
เนอะ
ฮะ
แฟนคลับหน่อย
ไหนเอาสวัสดีสวัสดีแฟนคลับหน่อยป๋ากูไลฟ์สดนะเนี่ย ตอนเนี้ย
สองร้อยสองร้อยยี่สิบวัน ผมเพิ่งกินเหล้าวันแรกครับ
เออ
อ่าจะบอกว่าเป็นคนดีว่างั้น
สับตะไคร้หน่อย
ผมมา ผมมาบ้านคุณสำรวยดวงใจ
เออสับตะไคร้หน่อย
ไอ้เล็กเล็กเล็ก
อ่าดีๆเอาดีๆเอาดี
ผมมาบ้านคุณผมอยากดูคุณสำรวยว่าเจริญไหมแล้วอยากเจอหน้าคุณสำรวยไอ้เจอคุณสำรวยเมียคุณสำรวยเป็นยังไงอุ้ย
ๆเป็นห่วงกูขนาดนั้นเลยเนี่ย
ขี้เหนียวชิบหาย
เออ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวโดนแบนเลยฮะ YouTube โดนแบนไอ้เหี้ยมันพูดมั่ว
เสื้อแดงหน้าเนี่ย
อ่า
อ่า ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
เสื้อเสื้อแดงอะไรเนี่ย
ฮะ
หน้าอะไร
ผมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ
เห็นไหมป๋าอยู่ที่สาวๆนะครับ ตอนนี้เออหลีอยู่ขี้หลีครับ เป็นสาวๆครับป๋าอยู่ขี้หลีนะครับอ่ะป๋าหยุน
ตาขาดแล้วตาขาดแล้ว
แซวมุกแบบแซวมุกแบบฮาหน่อยฮาฮาหน่อยฮาฮาหน่อย
เอาเอาเอา เอา ที่รักที่รักกินอะไรครับที่รักกินอะไรผมจะเลี้ยง กินอะไรผมจะเลี้ยง อะไร
เออ
กินแก้วเหรออ้าวเวรกรรมนะกูได้เฮียเอ้ยเอา
นะ แซวสาว
อะ
เฮ้ยเบียร์มาดิจัดมาเลย
เฮ้ยจะกินแก้วโอ้ยแม่ง
เฮ้ยอ่าอ่านักเลงนักเลงนักเลงใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงมึงดูข้างหน้าเลยเหมือนรถสิบล้อเลยเฮียดูข้างหลังไอ้เหี้ยเหมือนของผื่นเลย
เออ
เอาแล้ว
หาหาหาแล้วหาแล้วครับ วันนี้ วันนี้มาแล้วผสมลง
เฮ้ยเฮ้ยเอาอาหารนะสนใจติดต่อเราวันนี้แดงบ้านผมได้นะครับ
สัตว์
เออ
มณีแดงนี่ลิเกหรืออะไรเนี่ย คณะลิเกหรืออะไรมึงบอกก็ เออ เป็นไก่ก็ฟาร์มไก่ชนก็พูดไปดิ
ขอให้มึงตายหมูไงสัตว์
โอ้ยสัส
เหี้ยของจริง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 
อ๋อ ของนี้อ้าวฝากว่ามีพ่อพันธุ์ยังไง
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มีครับมีไอ้มีกิฟมีอะไรติดก็อยู่ก็เสียปลอมครับ
กี่ไฟต์กี่ไฟต์ก็ว่าไป อ๋อ
ผมโปรโมทไม่ใช่โปรโมทผมพอเยอะครับอุดหนุนค่าข้าวผมหน่อยครับ
อืม
ค่าข้าวผมตอนนี้ก็เป็นหมื่นนะครับ ไอ้ปีนึงอะผมไม่มีจะค่าข้าวไก่
เออ เป็นหมื่นเลยอะ
เป็นหมื่นครับ
โอ้โห
อันนี้ครับวันนั้นขายได้สี่ร้อย
นี่คุยอยู่กับใครวะเนี่ยไอ้เล็กกูคุยอยู่กับใครเนี่ยค่าข้าวปีละหมื่นเนี่ยกูคุยอยู่กับใครวะเนี่ย
จริงๆไอ้เขามีไอ้ไอ้เพชรดีกีให้ดูครับ ไอ้อะไรให้ดูทุกอย่างครับไอ้
เพชรดีกรี
ไม่ใช่เขามีไอ้ใบอะไรให้ดูทุกอย่างครับ ของแท้ครับ
อ๋อ
ใบเพชรใบเพชรใบเพชร
ผมไม่ ผมไม่
ฮะ
อ่าใบเพชรใบ
ใบอะไรนะ
ใบเพชร
ใบเพชรแปลว่าอะไรวะ อ๋อใบพิสูจน์สายพันธุ์อะไรเข้ามา อ๋อ เพชรดีกรีอาหารอาหารหมานะที่ป๋าพูดแต่ก่อนเออมันอาหารหมาจำไว้เพชรดีกรีอะ
เชื่อได้ครับเชื่อเชื่อได้เออเออเออใช่ครับเออ คุณครับ ผมผมว่าเมียคนนี้ของคุณเนี่ยอย่างดีแล้ว
เออ
อ่า
เมียคุณคนเนี้ยขี้เหนียวขี้ไม่หมาแดกเลย
ไอสัตว์เดี๋ยวโดนเซนเซอร์
ไม่ใช่ เอ้ยอุดหนุนผมไก่ผมหน่อยครับ ไก่มันดีแดงสามเอี่ยวครับ
อ๋อสามเอี่ยวสามเอี่ยวแล้วอย่างนี้เอี่ยวต่ำเต็งต่ำก็โดนเต็มๆมาดิฮะสามเอี่ยวอะเอี่ยวต่ำเต็งต่ำก็เต็มตีนดิ
กระโดดจับตรงนี้ไง
<laughs>
กูวิ่งอยู่ไหนกูวิ่ง
เอาบอกลาแฟนคลับไปหน่อยป๋าบอกลาแฟนคลับไปหน่อย
บอกแล้วแฟนคลับ FC หน่อย
บัดดีบัดดีอ้าวลา ลาแฟนคลับหน่อยนะบอกแฟนคลับติดตามหน่อยเร็ว
อ๋อ ถ้าจากติดตามก็มาหาหมู่บ้านดันดำครับอำเภอหนองยีรุนครับ
โอ้ยเฮีย
ไอ้ไอ้ไอ้ตำบลหนองยีรุนพูดผิด ไม่ใช่ไม่ใช่อำเภอ
งั้นมึงเขียนจดหมายมาลาดีกว่าอย่างงั้น
ไม่ใช่ตำบลหนองยีรุนครับมาหาได้นะข้างหาสยามครับ
อ๋อ
ถามเลยหยุนสุดหล่อ
ไปหยุนป๋าหยุนสายรั่ว
หยุนหยุนไม่ใช่เอา
ฉายาเอา ป๋าหยุนสายรั่ว
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ป๋าหยุนสายรั่วมึงเป็น
เออ หยุนสุดหล่อ
อืม
หยุนเลิกหยุนสุดหล่อครับ
หยุนหยุนอะไรอีกเลิก
หยุนสุดหล่อ
เลิกม้าแล้วนะอะไรก็บ้าไป
ก็ก็ดูดม้ามึงเนี่ยไอ้เหี้ยก็ดูดม้ามึงไอ้ควาย
เอาพอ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 เฮ้ยปิดแล้วปิดแล้วเอา
ไม่ กลับด้วยให้กลับด้วยให้กลับด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
เมาเมาเมา เนี่ยไม่รักน้องเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยใครมาอีกวะเฮ้ยว่าจะ
ติดติดคุกยังมีติดคุกยังมีออก
ว่าจะจบ EP แล้วนะ เอ้าเขาเจอพวกกันเอา
มานี่มานี่นั่งก่อนไอ้ยมึงมึงจะไปจอดฝั่งทางเขาดิ
เดี๋ยวนะเอ้ยอีเอ้าเฮ้ย ชวนพวกมานั่งแล้วเอา
เดี๋ยวจอดฝั่งทางเขา
เฮ้ยใครใครมาเนี่ยพี่
จอดข้างใน
พี่ชื่ออะไรเนี่ย
รายงานตัวหน่อย
พี่ชื่ออะไร
ทักทาย FC หน่อย
ฮะอ๋อสมเกียรตินามกุลอะไรครับศรีนวลอ๋อครับเปล่าครับ อันนี้เป็นหลักฐานแล้ว พอแล้วพี่
พี่รักพี่รักชื่ออะไรครับ คุณเนี่ยคุณเนี่ยคุณเนี่ยชื่ออะไรครับ
ตอนกูโดนจับดิ
เฮ้ย เฮ้ยแซวสาวอีกแล้วไอ้นี่
คุณชื่ออะไรครับ
ตอนกูโดนจับปั๊บเลยเนี่ยลงไปงมแผลเลย
งูงูสิง
น้ำมือ
ฮะ
แสบเลยเอา
อ้าว
เฮ้ย
อ้าวเวรกรรมแล้วอะไรชื่องูสิง
คมสัน
ฮะ
ชื่อคมสัน
งูสิง
คมสันคมสัน
อ้าวกูเวรเขาชื่องูสิง
นะ
ผมสั่นนามคุณอะไร
บ้าอะไรสิ
งูสิงก็ชื่องูสิง
คนบ้าอะไรชื่องูสิง
ไอ้จริงๆงูสิงบ๊ายบายนะ โอ้โหชื่องูสิงคนอะไรชื่องูสิง
ตายหา
ไอ้เหี้ยไอ้ตลกไม่รับกูได้ไงเนาะไอ้ถ้าตำรวจว่ากูไปก่อนเลยพูดหยาบๆนะกูไปก่อนนะให้เบียร์ถ้ามากูไปก่อนนะใครไปตามกูนะมึงไอ้เรียกเรียกชื่อกูนะ
โรงพยาบาล
จะเหมือนอย่างงู้นนะไอ้ไอ้ห้องแถวไอ้ที่ไอ้ที่รวยก็วิ่งหนีเหมือนกันไอ้ไอ้ที่วิ่งชนเขาไอ้ไอ้เหี้ยน่ะไอ้ห้องแถวไอ้ไอ้เซเว่นน่ะ
กูไม่เคยวิ่งหนีใครไอ้หยุนสัตว์
กูไอ้ไอ้เหี้ยกูไอ้สัตว์กูได้แต่มีบานเลยไอ้เหี้ยได้แต่มี
อะหยุนนะบอกลาแฟนคลับไปไหนเอาจบแล้วจบแล้วเอา
อ่ะกูว่าไม่ให้แน่นเลยอีนี่
bye bye หน่อย bye bye หน่อย
อีนี่ไม่แน่นหรอก
เฮ้ย bye bye หน่อยไม่แน่นอะไรวะไม่แน่นไม่แน่น อะไรไม่แน่น
ไม่ไม่ไม่แน่น
อะไรไม่แน่นวะ
ไม่ใช่ไม่แน่น
อ่า
โอ้ยลมเย็นเนาะต้องห้ามใจตัวเองทุกครั้งที่ยังได้ใกล้กัน
ลุงเอง คนสวย
คนอะไรชื่องูสิง
พี่ไอไอพี่ไอปีนี้เท่าไหร่พี่ไอผมถามหน่อยไออ่อนผมเหรอไม่ใช่
อ้าวอ้าวไลฟ์สดด้วยไลฟ์สดด้วยเดี๋ยวเราคุยแบบตรงๆหน่อยว่าไงครับผมว่าไงครับลูกพี่
ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ สองสองไหร่พี่ไอพี่สองไหร่
ผมเกิดปีสองสองครับ
อ่อนผม
นะ
อ่อนผมพี่โอ้
อ๋อโอเคครับผม
เฮ้ยสองสองเนี่ยเฮ้ยไม่น่าเชื่อพี่
อ่า พอรักเธอฉันมีเพียงครั้งเดียว
ต้องห้ามนี่มึงนั่งไงมึงเอามากินดิ
อะบอกละจบจบก่อนจบก่อนจบละ
ซื้อซื้อซื้อ เอามากิน
อะ
อ่าจบไอ้ลูกพี่ลูกพี่
เดี๋ยวจ่าย.